สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องการทำชิ้นงานที่ตนเองสนใจ และตัวอย่างโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยเนื้อหาในบทเรียนนี้ประกอบด้วย 1. โครงงาน ผลของควันบุหรี่ต่อการเจริญเติบโตของลูกไก่ 2. แนวคิดที่มา 3. วัตถุประสงค์และสมมุติฐาน 4. ขั้นตอนการทดลอง 5. วิเคราะห์และสรุปผลการทดลอง 6. ประโยชน์ที่ได้รับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ชื่อโครงงาน ผลของควันบุหรี่ต่อการเจริญเติบโตของลูกไก่ โรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์ ประเภทโครงงาน การทดลอง แนวคิดที่มา โครงงานนี้ได้ข้อคิดมาจากการสังเกตเห็นคนสูบบุหรี่ มักมีอาการกระวนกระวายถ้าไม่ได้สูบบุหรี่ มีร่างกายที่ซูบผอม หรือสุขภาพไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคนที่สูบในปริมาณมาก จึงคิดว่าบุหรี่น่าจะมีผลต่อร่างกายของผู้สูบ แต่การทดลองนี้จะใช้ลูกไก่ในการทดลอง ซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ได้รับควันบุหรี่ได้ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาถึงผลของควันบุหรี่ต่อการเจริญเติบโตของลูกไก่ เมื่อได้รับควันบุหรี่ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน สมมุติฐาน บุหรี่น่าจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของลูกไก่ ขั้นตอนการทดลอง กำหนดตัวแปรที่ศึกษาดังนี้ ตัวแปรต้นคือ กลุ่มที่ไม่ได้รับบุหรี่ และกลุ่มที่ได้รับบุหรี่ 1 2 3 4 และ 5 นาที ตัวแปรตามคือ กลุ่มใดที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของลูกไก่ ตัวแปรควบคุมคือ ลูกไก่ที่ไม่แยกเพศ แต่มีอายุเท่ากัน และจำนวนแต่ละกลุ่มเท่ากัน ชนิดของบุหรี่ชนิดเดียวกัน สถานที่ที่ใช้ทดลอง เมื่อทำการแยกกลุ่มตัวอย่างเพื่อที่จะทดลองแล้วนั้น ขั้นตอนนี้คือการลงมือทดลองค่ะ ในการทดลองนั้น เพื่อนๆควรมีการกำหนดตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมให้ชัดเจนนะคะ วิเคราะห์และสรุปผลการทดลอง ผลการทดลองพบว่า ลูกไก่ที่ได้รับควันบุหรี่ทุกกลุ่ม มีน้ำหนักเฉลี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ โดยน้ำหนักเฉลี่ยของลูกไก่ เรียงตามลำดับจากกลุ่มที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ เท่ากับ 130.0 กรัม และกลุ่มที่ได้รับควันบุหรี่ 1 2 3 4 และ 5 นาที เท่ากับ 128.3 125.0 120.8 117.5 และ 113.3 กรัม ตามลำดับ ประโยชน์ที่ได้รับเพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับผู้สูบบุหรี่ โดยคำนึงถึงสุขภาพของตนเอง